แบรนด์ Kith วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาทุกคนมาหวีดบรรยากาศการทำงานของ Guest Designer ของเราค่ะล่าสุดลาวเป็นคนมาลงเองก่อนหน้านี้คุณรอนนี่เนาะมาลงเบื้องหลังการทำงานกับน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะลาวของเรามาลงรูปภาพแบบว่ารู้จักแท็กรู้จักโพสต์ต่อต่อต่อกันทางทวิตเตอร์นั่นเองนะหรือว่า X ค่ะเดี๋ยวเราตามมาชมรูปภาพกันซึ่งเป็นคอลเลคชัน Kith Women Spring สองพันยี่สิบหก ที่น้องลิซ่าออกแบบนะคะ โอ้บอกเลยว่ามาดีไซเนอร์สาวนะคะ ต้องมาแล้วป่ะอนาคตอาจจะมีคอลเลคชันของตัวเองนะคะ ไปจัดแสดงโชว์ที่ปารีสแฟชั่นวีคหรือเปล่ารอติดตามได้เลยค่ะ ซึ่งออกแบบโดยน้องลิซ่าบอกว่าแรงบันดาลใจจากอิสรภาพในการสร้างสรรค์ว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งภาพแรกของน้องลิซ่าก็จะใส่เสื้อ hood นะคะ เป็นตัวเดียวกันที่น้องลิซ่าใส่มาสวัสดีพี่ๆแฟนคลับตอนที่เปิดตัว brand ambassador ของเดนทิสเต้สี่ปีซ้อนนั่นเองนะลวดลายสวยมากมายค่ะลวดลายก็แบบเหมือนเป็นภาพต่อจากลูกไม้อีกทีอย่างนี้เนาะแล้วก็เอามาปักใส่เสื้อนะคะ เป็นโลโก้ Kith เลิศฉ่ำมากค่ะน้องลิซ่าจังหวะโพสต์นะคะอุ้ยต่อมาค่ะก็มีการนั่งเมาท์มอยนะคะกับคุณรอนนี่ ซี อี โอ แห่งแบรนด์ Kith ค่ะเรียกได้ว่า ซี อี โอ กับ ซี อี โอ นั่งพร้อมกันก่อนหน้านี้นะคะ คุณรอนนี่ก็มาโพสต์รูปภาพนะคะกับน้องลิซ่าเล่าเบื้องหลังให้ได้ฟังกันแล้วน่ารักมากมาย โอ้โห ซึ่งภาพนี้น้องลิซ่าแล้วก็คุณรอนนี่นะคะ คือเป็นวันเดียวกันที่น้องลิซ่าลงสตอรี่ว่าได้ Black Card ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า แสดงว่าตอนนั้นดีไซเนอร์ลิซ่าเริ่มคุยแล้วก็เตรียมการมาตั้งนานแล้วสินะ เก่งมากๆเลยค่ะ ซึ่งโปรเจกต์นี้คุยกันมานานแล้วนะคะ รูปตั้งแต่ได้ Black Card เลยป้าป้าป้าไม่ได้เป็นการร่วมงานกันทั่วไปนะคะเนี่ยผ่านการคิดกันตัดสินใจมาอย่างยาวนาน ไม่ใช่เพราะกระแสด้วยแต่เห็นใน potential นะคะของน้องลิซ่ามากๆ ไม่แปลกใจที่ทำให้เว็บ Kith มีการล่มเมื่อคืนค่ะ เพราะว่าคนต้องการสินค้า Kith X Lisa เยอะมาก ภาพต่อมาค่ะก็เผยให้เห็นลุคต่างๆนะคะ เสื้อผ้าที่น้องลิซ่าออกแบบบนไม้แขวนนั่นเองนะ เพื่อจะเตรียมมาให้พี่ๆนางแบบใส่นั่นเองนะทุกคนเพราะว่านอกจากน้องลิซ่าจะเป็นตัวแม่ตัวแม่ตัวมัมคนแรกแล้วใช่ไหมคะที่ออกแบบคอลเลคชันนี้ก็จะมีการเอามาใส่ให้กับพี่ๆนะคะ ที่เขาจะไปถ่ายแบบอีกทีนั่นเองค่ะนี่ค่ะลิซ่าก็ใส่หมวกนะเสื้อสีขาวกางเกงแบรนด์ Kith ทั้งหมดนะคะน้องลิซ่ากำลังแบบว่าแต่งตัวค่ะให้กับพี่นางแบบนะแกเออออร่าความเป็นดีไซเนอร์มาละอนาคตต้องมีแฟชั่นโชว์ของตัวเองนะคะเต้าลิสแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าคือใครแต่ว่าโอเคน่าจะมีส่วนในแบรนด์ Kith นั่นเองค่ะ แล้วก็กำลังแต่งตัวให้กับพี่ๆนางแบบ ซึ่งชุดนี้ที่น้องลิซ่าเป็นคนถ่ายแคมเปญด้วยตัวเองในวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นเนี่ย bodysuit ด้านในสุดนะคะ แล้วก็จะมีใส่เดรสอีกด้านนอกนั่นเองค่ะอ่าแบบที่พี่เสื้อขาวกางเกงขาวถือเอาไว้ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็ได้เห็นอาน้องลิซ่าใส่เสื้อ Kith จริงๆอุ้ยเสื้อตัวนี้สวยมากเลยอะแล้วก็ใส่หมวกถักนะคะ สวยน่ารักยิ้มแฉ่งแล้วก็มีโมเมนต์ค่ะที่น้องลิซ่ากำลังแบบว่าแนบกระโปรงค่ะ กระโปรง Kith อันนี้น่าจะเป็นตอนที่น้องลิซ่าใส่ แล้วก็ไปหาคุณมิโยชิแน่ๆเลยเนาะสวยน่ารักมากมายเลยค่ะเต้าลิสแล้วก็มีโมเมนต์ค่ะที่มีการจับแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอันนี้เนี่ยก็ได้ยินข่าวว่าโซเอานะวางขายล่าสุดค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ได้มีการปักอะไรเข้าไปเลยนะคะ เป็นแจ็คเก็ตขึ้นรูปมาแบบนี้ แต่ว่าในเว็บไซต์นะคะก็จะคือมีการปักอ c เซสซอรี่ของเขาเข้าไปในเสื้อเรียบร้อยก็สวยมากๆเลยล่ะ แล้วก็มีการใส่หมวกให้ได้เห็นค่ะอุ้ยหมวกอันนี้ขายดีมาก ล่าสุดก็มีการรายงานว่าโซเอานะคะ สิบหก นาทีแรกเลยทีเดียวเพื่อนๆ เป็นหมวก แอล เอ แล้วก็ปักสวยม มาก สีเบจคือดีมันเป็นสีที่สวยมากเลยค่ะ ใบละ พันเก้าร้อย กว่าบาท แล้วก็มีโมเมนต์ที่น้องลิซ่ากำลังชมผ้านะคะ ชมลายผ้าแล้วก็มีการทำงานร่วมกับคนของทาง Kith นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นออร่าซูเปอร์สตาร์สาวที่กำลังเข้าสู่วงการดีไซเนอร์อย่างเป็นทางการนั่นเองนะ แล้วก็ใส่แคมเปญถ่ายเองซะด้วยนะคะ คือดีมากเห็นแล้วภูมิใจมากๆน้องลิซ่าเก่งทุกอย่างเลย แล้วก็ชอบลงมือทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ขายได้ด้วยอ่ะโคตรดี ซึ่งอย่างไรก็ฝาก engage ค่ายลาวด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมาลง ไอ จี หรือเปล่า แต่ว่ารูปภาพที่แอดวิดนี่ก็คือนำมาจาก Twitter หรือว่า X นั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะ มีข้อความจากน้องลิซ่าด้วยทุกคนหลังจากที่ทุกคนเนี่ยซื้อสินค้าไปใช่ไหมคะ มันจะเป็นป้ายห้อยอยู่ ซึ่งในนี้ระบุว่าแฟชั่นและดนตรีเป็นสิ่งที่คู่กันมาเสมอสำหรับฉัน และสองหนทางในการแสดงออกถึงตัวตนของฉันคอลเลคชันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากอิสรภาพในการสร้างสรรค์นั้น ฉันหวังว่าคุณจะชื่นชอบมันมากเท่ากับที่ฉันสนุกกับการสร้างสรรค์มันขึ้นมาเพื่อคุณอุ้ยเก่งมากแปลว่าแรงบันดาลใจน้องลิซ่าก็คือ แสดงออกถึงตัวตนน้องนะคะ แต่ว่าได้แรงบันดาลใจจากอิสรภาพในการสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ก็แบบเหมือนอัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่าเลย ที่มีหลากหลายตัวตนและก็หลากหลายบุคลิกนั่นเองค่ะ ภูมิใจมากๆ ต่อมาค่ะเล็กๆมากใหญ่ๆลิซ่าทำค่ะล่าสุดนะคะ ก็มี behind the scene อันนี้เป็นนอกเหนือที่น้องลิซ่าโพสต์แล้วนะคะ ก็จะเป็นทีม production นั่นเองนะเขามีการลงรูปภาพเบื้องหลังการทำปงทำปีกทุกคนค่ะทำขึ้นมาจริงๆค่ะ เป็นปีกนางฟ้าจริงๆ มีการทาสีอยู่นี่นะคะเลิศมาก แล้วก็มีการขึ้น สามดี นะคะ ในคอมพิวเตอร์ก่อนใช่ไหมคะ สู่เป็นปีกนางฟ้าที่น้องลิซ่านอนในแคมเปญล่าสุดค่ะ oh my god เล็กๆมาใหญ่ๆลิซ่าทำแล้วก็จัดมาให้พี่ๆแฟนคลับแล้ว แบบนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนสำหรับการที่ทุกคนเนี่ยจะได้สินค้าของน้องลิซ่าไปนะคะ ดังนั้นกดกันเยอะๆนะคะแม่ๆเลิศมากได้แล้วค่ะ feel styling หลัง stage runway เวอร์รอเปิดแบรนด์เลยนะคะ เต้าลิขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป ฝากทุกคนกดหัวใจให้เต้าลิกันด้วยนะคะ สวยทุกชิ้นเลยตำๆๆกันได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ Kith